สวัสดีค่ะทุกท่าน มื้อนี้มาใส่บาตรนำกันอีกค่ะ
ในหลายหลายส่วน งานปริวาส
จ้ะ
ฝนจะได้ตก
แป๊บนึง
มีจัดวัดจัดงานเข้าวันที่3ที่4ฝนตกงานมาร่วมงานที่นี่แล้วก็ยังพูดถึงเลยว่า ชาวบ้านเขารอ ให้ตลาดผือเปิดรอให้บ้านผือจัดงานปริวาสฝนจะได้ตก ยังรู้กันในระดับ ในอำเภอผู้ปกครอง ซึ่งความรู้นี้มันก็ไม่ใช่ความรู้เลื่อนลอย แต่ความรู้ที่เกิดขึ้นจากความจริงที่สัมผัสได้ ใน ชุมชนของเรา เมื่อวานนี้สวดมนต์ยังไม่เสร็จเลยแต่ก็แปลกตรงที่ว่า เขาโปรยปลายมาก่อน สวดธรรมจักรไปได้ 80% แล้วล่ะ ก็ตกไปปล่อยมา เหมือนกับว่า ยังมาไม่ถึงหรือรอจังหวะ ก็สวดเสร็จแล้วกรวดน้ำลงมัน ไม่ต้องนิมนต์ไม่ต้องบอกเลยแม่ขาวหายก่อนพระ อนุโมทนา ก็เหมือนเดิมนะครับ บิณฑบาตปกติ สายปกติของเราและมารวมกันพิจารณาที่นี่เวลาก็เหลือ จากนี้ไปเราจะได้กราบอาราธนาและขอรับบิณฑบาตนะครับ
ขอบคุณนะคะ
วาที วาคาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
ขอบคุณหลายๆนะคะ ค่ะ เข้าไปเบิ่งเด้อจะหลายอยู่ค่ะ
ช่วงธรรมะปฏินากะเบาลมก็วันนี้นิมนต์ท่านอาจารย์สุริยนต์ตวรโต ได้เป็นผู้ กล่าวธรรมะปฏินากะต่อเติมเสริมธรรม
เดินพระบางพระเดินลำมาโอสุดยอดงานปันไดแก้ว นวัสดีโนในธรรมพุทธบาท คุณย่อยกใส่เตาสุรีโนวางเทียน ผู้ข้าขอกล่าวต้านถือวานกระแสธรรม พอได้อยู่แย่งฝูงพำแพงไพ่ซอย สั่งให้มีเสียงเว้าอีสานเฮาเฮียนห่วมนำเพิ่นโนความชั่วดีและหาย ทำพระเจ้าสั่งสอน ยามใดโลกขาดขอนเขินขาดศีลธรรมยามนโลกากวยเขื่อนทะลังทะไลนอง ข้องทำเจ้าองค์พุทโธเกียงมียิงเทิงแผ่นดินและแผ่นฟ้าแดนดาวกระเดือนหวยแก่แล้ว ขอถวายความคารวะอย่างสูงยิ่งแด่พระเถรานุเถระขอโอกาสท่านพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งสองกรรมสองฝ่าย พระเจริญธรรมนำความสุขศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายพี่น้องของเฮาผู้ได้มารวมบุญรวมกุศลและรวมกัน ในการทำบุญใส่บาตรในเสาร์ของมื้อนี้ณสถานลานธรรมสถานลานบุญวัดป่าบ้านผืออำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ในเสาร์ของมื้อนี้ เวลาศรัทธาญาติโยมพี่น้องของเฮาเดินทางออกเป่าไฟเพิ่นว่า
นะคะ
ตั้งหน้าตั้งตามีความประสงค์อยากได้บุญ
ทีมงานทีมงาน
อยากได้กุศลจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ทีมงานเรา
รัศมีสูงเหนือหน้าบุญแห่งเฮาท่านทั้งหลายงานเขาอยู่ปริวาสกรรมณสถานลานบุญสถานลานธรรมแห่งนี้ บำผลสืบเผ่าพันธุ์ในโลกที่สุขอยู่ยอด สังโฆเจ้าแผ่พระธรรม มื้อนี้ศรัทธาญาติโยมพี่น้อง หวังบุญหวังกุศลที่เกิดขึ้นจากการให้ทานเพราะว่าการทำทานคือการให้เพิ่นว่า มีจิตใจอันปลอดโปร่งเป็นว่าถึงมหามวยคือเมืองฟ้าสู่สวรรค์ ปราสาทสูงต่อสันเป็นของอาจเมืองทิพย์อาจเป็นเมืองเทโวบูทานต้องไปได้ เพราะผลทานที่ทำไว้เป็นผ้าขายเฮาขี่ เมืองสวรรค์วานีผู้ไปได้หากแม่นบุญเพิ่นว่า นี่ละเป็นอำนาจของการทำบุญสุนทาน บ่ที่เฮาให้มีจิตใจอันดีในขณะที่ให้มีจิตใจอันดีใจ ในขณะที่เฮาให้ไปแล้วบ่คิดเสียดายในการทำบุญสุนทานนั้น เพิ่นว่าการทำบุญที่ครบองค์ประกอบ ดังนั้นศรัทธาญาติโยมพี่น้องของเฮาได้มารวมบุญรวมกุศลตั้งแต่เช้า อาตมาภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุรายชื่อรายนามของศรัทธาญาติโยมคุณพ่อคุณแม่ของเฮา ลุงป้าน้าสาวน้าบ่าวอาวอาเดินทางมาจากหลายหมู่บ้านหลายตำบลหลายอำเภอหลายจังหวัด ได้มาถวายจตุปัจจัยไทยธรรม เพื่ออุปถัมภ์อุปถากงานเข้าสู่ปริวาสกรรมในเช้าของมื้อนี้บ่ว่าสิเป็นเจ้าภาพในส่วนต่างๆบ่ว่าสิเป็นเจ้าภาพกัณฑ์เทศน์บูชาธรรมน้ำปานะข้าวยาคูต่างๆขออนุโมทนาสาธุนะรายชื่อรายนามดังต่อไปนี้ คุณแม่ดาราบัตรสุขนะได้ถวายน้ำมา3แพ็คแล้วก็เอ็มร้อยอีก1แพ็ค แล้วก็จตุปัจจัยอีก200 บาทอนุโมทนาสาธุด้วย อนุโมทนาสาธุไปยังคุณพ่ออนันต์จันอ่องนะจากบ้านผือหมู่ที่11นะร่วมบุญร่วมกุศลมา500 บาทอนุโมทนาสาธุ อนุโมทนาสาธุนะคุณพ่อบุญมี เหลามีพร้อมครอบครัวจากบ้านผือหมู่ที่11ของเราร่วมบุญร่วมกุศลในเช้าของวันนี้ เป็นปัจจัย500 บาทอนุโมทนาสาธุ อนุโมทนาสาธุคุณพ่อสมยศ ธรรมเที่ยง ร่วมบุญร่วมกุศลในเช้าของวันนี้เป็นปัจจัย500 บาทอนุโมทนาสาธุ อนุโมทนาสาธุไปยังคุณแม่คำพุศรีสอนจากบ้านโพนบุกร่วมบุญร่วมกุศลมา200 บาท อนุโมทนาสาธุร้านบุญปราวัสดุร่วมบุญร่วมกุศลมา500 บาท อนุโมทนาสาธุบุญทาวินีจันงามร่วมบุญร่วมกุศลในเช้าของวันนี้เป็นปัจจัย200 บาท อนุโมทนาสาธุคุณแม่ประนอมหลอดเข็มร่วมบุญร่วมกุศลมา100 บาท อนุโมทนาสาธุคุณแม่มอนใจหานร่วมบุญร่วมกุศลมา100 บาท อนุโมทนาสาธุไปยังคุณ แม่คำบงดีนานร่วมบุญร่วมกุศลมา100 บาท อนุโมทนาสาธุคุณยายดวงจันทร์ มังสะบูร่วมบุญร่วมกุศลมา100 บาทในเช้าของวันนี้ อนุโมทนาสาธุไปยัง คุณ อภิสราแบงเขาเซอร์จากสวิตเซอร์แลนด์ร่วมบุญร่วมกุศลมา 1,000 บาทอนุโมทนาสาธุด้วย อนุโมทนาสาธุไปยังคุณแม่เลนพรหมมา40 บาทคุณแม่สุนี สายวิเศษร่วมบุญร่วมกุศลมา100 บาทอนุโมทนาสาธุด้วย อนุโมทนาสาธุไปยังคุณพ่อจำเริญชูชัยจากบ้านผือหมู่ที่14ร่วมบุญร่วมกุศลมา100 บาทอนุโมทนาสาธุ อนุโมทนาสาธุคุณแม่นางหมื่นเทินจากบ้านหนองบัวบานร่วมบุญร่วมกุศลมา100 บาทอนุโมทนาสาธุคุณชาณรงค์ ก่อแก้วจากชุมพลบุรีร่วมบุญร่วมกุศลมา300 บาท อนุโมทนาสาธุคุณแม่ทองดีกำลังกล้าจากบ้านสี่เหลี่ยมของเราร่วมบุญร่วมกุศลมา120 บาท อนุโมทนาสาธุคุณแม่สมพงษ์เสาทองหมู่ที่15ร่วมบุญร่วมกุศลมา300 บาทอนุโมทนาสาธุ ศรีธนากูลรัตนบุรีร่วมบุญมา100 บาทแล้วก็คุณแม่เผาคงจันทร์ จากบ้านผือหมู่ที่15ร่วมบุญร่วมกุศลมา300 บาท อนุโมทนาสาธุมายังคุณแม่อัมพรภูมินนท์พร้อมครอบครัว ร่วมบุญร่วมกุศลมา500 บาท อนุโมทนา อาจารย์อุทัยวันจงอุตสารัตนบุรี ร่วมบุญร่วมกุศลมา200 บาท บุญเรือง ร่วมบุญร่วมกุศลมา100 บาท
อ้าว
เขาบ่ เออหรือว่าเขาเป็นเขา
นี่แบบนี้คือสิบหอนเนาะนี่
ปลากินก็มีสามตัวแล้วนะ
เย็นดีอยู่เพิ่น
นี่เกลือ เอาตัวนี้ก็หน่อยบ่หน่อยไปบ่
พอดีค่ะ199
เบอร์อีหยังนี่ เบิ่งตาบ่
เบอร์แอน
ใส่แหวน
พอดีพอดีนะ
มันสิบ่หน่อยโพด
กินอะไรนะ
180 บาท180เนาะ
ตะกี้มันเฮามาซื้อนี่แต่150เดี๋ยวนี้มันขึ้นแม่นเดี๋ยวนี้มันขึ้น
ใส่ได้อยู่มั้งเนาะ
ได้นะ
ก็จังตัวหน่อยเฮีย
บ่น้อยเพิ่นเฮงเพิ่นตุงมาเพิ่นตัวใหญ่ทีเนาะ
แล้วละจะไปซื้อเสือตัวนั้นมาจังได๋ให้เขาเอาไปแก่นั่น
พอดีเลย
ผู้ดีใส่เสือ
พอดีพอดีพอดี
แม่น
พอดีเป๊ะเลย
แล้วใส่เสื้อกาวไว้
ใส่ละสุดมันได้สิน
มักตัวนี้ละเจ้าของ
สินมันไหม
สินพาแบบนี้มีบ่คะ
มีอยู่
นี่นี่ปลาฟ้อนยังสิบ่มักนะ
บ่มัก
บ่มักเกี่ยว
นี่แหละคือรัตนพรแต่ถ้า
รัตนพร
มันคนละสีได้ไหม
บ่เป็นหยังล่ะเอาแต่เสือเพราะว่าสินมีแล้วสามตุงแล้ว180เนาะค่ะเนาะ
มีเขาซื้อไอ้ซื้อมาแต่ไอ้นั่นมันบ้านไอ้ใส่พ่อเถื่อ
ค่ะนี่นี่เพิ่นแขนยาวกันแดดกันแดดกันหยัง
ร้อยซื้อมาแต่คุณ250
บ่
ซื้อมาแต่คำชะโนดไหม
โอ้คำชะโนด
ยังไม่ได้ใส่เลยแม่ผ้าแบบนี้แหละ ยังไม่ได้ใส่ซื้อมาแต่คำชะโนด
เออนี่ละงาม อันนี้เราเท่าไดสาม
300
300
แบบนี้บ่ห่อนได้นี่
บ่ห่อน งามอยู่เด้ เทพเนาะค่ะ โนนนารายณ์นี่บ่จ้า โอ้ เพิ่นมาทำบุญกันค่ะ เออ มื้ออื่นมาบ่จ้า มื้ออื่น
คันมีรถมาก็สิมาอยู่ค่ะ จักสิมีรถมาบ่
โอ้ มีค่ะ มี สายบุญเพิ่นรับเองแหละ จ้า
บ่ได้ไปทางบ้านเนาะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ยายนี่เด้ อยู่บ้านไหนนี่
อยู่นำกันแหละ
โอ้ อยู่นำกัน หนองเทพเนาะค่ะเนาะ โอ้ แม่ยาดา
มันเป็นอะไร เป็นกาแฟ
เป็นสมุนไพรในรูปของกาแฟค่ะ
โอ้ ค่ะ
สมุนไพรของเรานี่เกรดพรีเมียมนะ